ค่ะคุณพึ่งนภาคะสสพรรคก้าวไกลเปิดเผยข้อมูลผลโหวตนะคะทั้งจากทางโซเชียลและประชาชนในพื้นที่ที่พบว่าร้อยละกว่า 90 นะคะไม่เห็นด้วยที่จะให้พรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะ หลังสสก้าวไกลสำรวจความเห็นในพื้นที่และโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียในลักษณะทำโพลนะคะขอความเห็นจากประชาชนว่าอยากให้พรรคก้าวไกลโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยหรือไม่ผลปรากฏว่าร้อยละ 95 ไม่อยากให้โหวตให้พรรคเพื่อไทยค่ะ นายณัฐพลโตวิจักษณ์ชัยกุลสสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลบอกว่าได้สำรวจเสียงประชาชนในพื้นที่พบว่าไม่ต้องการให้ก้าวไกลโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยดังนั้นจึงต้องฟังเสียงของประชาชนเพราะมีถึง 14 ล้านเสียงที่ให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าการซาวเสียงในโซเชียลของสสก้าวไกลไม่ใช่การฟ้องประชาชนและยังมีเวลาทั้งสัปดาห์ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบแต่ก็เชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะได้เสนอชื่อตัวเองเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งและอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งไม้ต่อไปให้แล้วค่ะ
ถ้ามีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป มีผมกับอีกคนนึงเข้ามาก็ยังสามารถทำได้แต่ตอนนี้เนี่ยมารยาททางการเมืองก็คือว่าจะส่งไม้ต่อให้กับทางเพื่อไทยไปแล้ว ก็ต้องให้เพื่อไทยทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะ ไปขัดขวางเขาในกระบวนการซึ่งก็คงจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องว่าที่จะต้องมาโหวตให้หรือไม่โหวตให้อันนั้นก็ต้องขออย่างที่ได้ยื่นไปแล้วว่ารับฟัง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 เท่านั้น
วันนี้เป็นครั้งแรกนับแต่ 19 กรกฎาคมนะคะหรือในรอบกว่า 2 สัปดาห์ที่นายพิธาได้เดินทางเข้ามาที่อาคารรัฐสภาโดยบอกว่ามาพบปะกับสสพรรคก้าวไกลและได้แวะรับประทานไอติมของโปรดพร้อมท็อปปิ้งลอดช่องนะคะแต่ปฏิเสธนัยยะทางการเมืองและยืนยันว่าไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้ใช้สิทธิสสแต่แลกบัตรเข้ามาในฐานะผู้มาติดต่อราชการค่ะ แม้ 150 เสียงสสของพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะคะแต่ล่าสุดค่ะคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐบอกว่า 40 เสียงของพลังประชารัฐซึ่งรวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยพร้อมที่จะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแบบไร้เงื่อนไขนะคะเพราะไม่ได้มีการตกลงอะไรกันไว้แต่ก็พร้อมค่ะหากหลังโหวตนั้นถูกชวนเข้าร่วมรัฐบาลและก็ยืนยันว่าไม่กลัวถูกหลอกค่ะเพราะว่าไม่ได้คาดหวังนะคะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ